สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูเห็ดเผาะมานำเสนออีกแล้วนะคะ มาทายกันค่ะว่าเป็นเมนูอะไรกัน มีเห็ดเผาะหน่อไม้ ชะอม บวบ ฟักทองค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ เครื่องแกง พริกหอมกระเทียมตะไคร้ค่ะ สำหรับเมนูของเราวันนี้ก็คือ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะค่ะ มาเริ่มกันเลย ตำพริกแกงที่เราเตรียมไว้นะคะ พริกกระเทียม หอม แล้วก็ตะไคร้ค่ะ เอาลงมาตำค่ะ จากนั้นใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ ตำพร้อมกันเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ต่อไปตั้งหม้อนะคะ แล้วใส่น้ำใบยะนางลงไปค่ะ เราก็ต้มให้ใบยะนางของเราเดือดสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ฟักทอง บวบ ผักทุกอย่างของเรานะคะ เราจะใส่ลงไปพร้อมกันเลย เห็ดก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ จะได้สุกพร้อมกัน ตามด้วยชะอมค่ะ จากนั้นเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ สำหรับการปรุงก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ก็ต้มไปสักพักนะคะ รอให้ผักของเราสุกเปื่อยนิดหน่อย พอผักเราสุกเรียบร้อยได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นการใส่ใบแมงลักนะคะ แต่ว่าลืมถ่ายไว้ ตามด้วยไข่มดแดงค่ะ โรยลงไปเลยค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวไข่มดแดงของเราจะแตกแล้วมันจะดูไม่น่ากินค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะของเรา